สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีทักทาย ทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ก็ทำคลิปไว้ก่อนนะครับทำคลิปไว้ในวันพุธครับวันพุธ ทำคลิปไว้ในวันพุธก็น่าจะลง วันพฤหัสแหละตอนเช้านะครับช่วงเช้าวันพฤหัส นะทำคลิปไว้ก่อน เพราะอะไรเพราะว่า ทาง เขตพื้นที่เนาะเขตพื้นที่จัดกิจกรรม พบปะ ข้าราชการเนาะ ครับ ก็ไป แข่งกีฬากันบ้างกีฬาคนแก่ครับ <laughs> กีฬาเปตองบ้างแต่ก็สูงอายุอะไรเงี้ยเนาะ ครับ หลังจากที่ปิดภาคเรียนแล้ว ก็ประมาณนั้นก็เลยขออนุญาตทำคลิปไว้ก่อน เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ที่เห็นอยู่ในมือนี้หลายท่านคงจะรู้จักแล้วล่ะเรียกถูกแล้วล่ะ นะครับ นี่กริ่งสามเกลอนะครับ ไม่มีเสียงหรอกครับ นะครับเป็นกริ่งที่หล่อตัน เรียกว่ากริ่งสามเกลอของหลวงปู่ทิมอิสริโก ยังไม่เคยเห็นเกจิ ในยุคหลังๆมาทำเป็น สามเกลอแบบนี้ นะก็เห็นแต่ของหลวงปู่ท่านนี่แหละนะครับ ทำไมเอาหยิบเอาสามเกลอมาเนาะเคยลงไปแล้วเหมือนเช่นเคยนั่นแหละเคยลงไปแล้วนะครับผมก็ลงไปแล้วล่ะ ก็ มี เพื่อนๆนะครับมี FC กัลยาณมิตรนี่ถามมาครับ นะ มีเพื่อนๆถามมา ผมก็มาดูนะครับว่ามันใช่หรือไม่เขาส่งมา ก็เลยขออนุญาตเอามาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะที่เขาเอามาให้ดูนั้นมันไม่แท้ครับมันเก๊ครับเก๊เลียนแบบเขามีขาย เขาวางขายกัน บน Shopee ครับบน Shopee บน Shopee บน Lazada อะไรประมาณเนี้ยนะ หรือไม่รู้แหละเขาก็ save ภาพ save อะไรมาให้ดูก๊อปปี้ภาพมาแล้วก็มาถามเราดู คือมันจะไม่ใช่รูปแบบพิมพ์ทรง ของหลวงปู่ทิม ที่ดูออกแล้วก็ร้องอ๋อเลยแบบนี้นะครับนี่เนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันไม่ใช่ที่จะเห็นเป็นหน้าตาแบบนี้อิ่มแบบนี้นะมีมวยผมแบบนี้ แล้วก็มีประคำสร้อยสังวานอะไรแบบนี้ถือน้ำมนต์แบบนี้นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยรูปลักษณ์ต่างๆเหล่านี้ มันไม่เป็นแบบนี้เลยนะครับมันดูไม่ได้ดู ไม่เป็น หน้าของหลวงปู่นะครับพระหน้าหลวงปู่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับกิ่งนี้เขาเป็นหล่อโบราณครับกิ่งสามเกลอนะครับ หล่อโบราณครับหล่อโบราณ เป็นลักษณะการหล่อตันครับหล่อตัน เป็นหล่อตันนะครับ ผมมานั่งดูนั่งไล่ที่นั่งที่ไรก็มีความสุขนะครับสำหรับกริ่งชุดนี้เนี่ย เขายังไม่อะไรอ่ะเขาเรียกว่าการันตีในแพร่หลายหรอกในส่วนของ หลายๆเพจนะครับหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีวัตถุมงคลอยู่ในมือก็เป็นได้ นะครับแต่เราดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับสวยงามจริงๆนะครับเป็นยุคก่อน15นะครับก่อน15นะครับเป็นยุคต้นยุคแรกเลยนะครับ ก็ต้องถอยลงไป10 12มานะครับชุดนี้นะ แน่นอนนะครับเป็นอย่างนั้นแน่นอนดีไม่ดีลึกกว่านั้นอีกนะครับเพราะมันมีอยู่ผมก็ ปฏิติประต่อเรื่องราวเอาไว้ อยู่นะครับ แต่ครั้นจะเอามารวมกันกับกิ่งที่เป็นองค์เดียวนะ มันจะสับสนกันครับแต่ว่าไล่กันแน่นอนครับเพราะว่าหน้าตาอะไรต่างๆท่านเหมือนกันนะครับแต่ มันมี3องค์ประกบกันนะครับแบบนี้ คนก็เลยไม่ค่อยได้พูดถึง นะมาเปรียบเทียบกันอะไรให้เห็นได้นะครับแต่ผมขออนุญาตนำมาเปรียบเทียบให้เห็นก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่น่าแปลกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับกริ่งชุดนี้เวลาผมไป ราชการนะเนาะไปราชการไปศึกษาดูงานก็ดีไปประชุมก็ดี หรือไปด้วยเหตุใดก็ตามเหอะผมมักจะไปเจอนะ แปลกเป็นเรื่องแปลกจริงๆเป็นเรื่องแปลกมาก มักจะไปเจอมงคลของหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็น พระอื่นๆพระอื่นๆก็มักจะเจออยู่เรื่อยๆนะครับเจอโดยบังเอิญเราไม่ได้มีเวลาที่จะไป ตรงดิ่งไปหาสรรหาไปเสาะหานะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะไป โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นวัดนะเนาะมันก็จะมีแผงพระมันก็จะมีอะไรที่เขานั่นกันอยู่หรือริมถนนอะไรต่างๆสารพัดที่จะมีเหตุ ก็มักจะไปเจอนะครับกิ่งโดยเฉพาะกิ่งเนี่ย ผมก็แปลกกิ่งก็เจอตลอดนะครับไปอุบลเจอที่อุบลไป กาฬสินธุ์สารคามไปจังหวัดเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันเจอนะครับชลบุรีระยองเจอทุกที่ เจอเองนะและอุดรผมเมื่อเช้านี่ก็ น้องเขาก็เอามาให้ชมองค์หนึ่งนั่นแหละก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งแหละที่ว่า น่าจะเอามาลงบ้างนะครับเพราะว่ามันเก๊ออกมาแล้ว นะครับเดี๋ยววันหลังจะไปเก็บบรรยากาศที่ ใกล้ๆแถวๆบ้านให้ดูนะครับก็แถวตลาดผ้านะครับ ก็จะห่างไปสักประมาณ10 กิโลครับไปเก็บบรรยากาศมาให้ดู นะในสำหรับ นัดพระริมทางครับ นี่นะ หล่อพิมพ์หล่อโบราณครับเป็นลักษณะการหล่อตันครับนี่ครับหล่อตันครับ เป็นลักษณะการหล่อตัน ครับ นี่นะดูหน้าตาครับ มีบางองค์ มีบางองค์ที่ผมดูหน้าท่านนะ บางองค์หน้าท่านก็เลียวด้วยนะครับ มันก็ไปสอดรับกับลักษณะการทำหุ่นเทียน ครับเหมือนกันนะครับมันก็จะไปตามหุ่นนะครับหุ่นเทียนแบบไหนก็จะไปตามนั้น นะความร้อนด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้คัดออกมาว่าผมไปเจอก็แปลกดีเหมือนกันคือหน้าท่านนะหน้าท่านนะครับในสามองค์เนี่ยมัน มีไม่เหมือนกันไงอยู่องค์หนึ่งอยู่หน้าหนึ่งก็แปลกดีนะครับ นี่นะครับวันนี้เอา กริ่งชินบัญชรสามเกลอมาให้ชมผมล้วงลงไปลึกข้อมูลไปถึงโน้นผมไปดู ของอะไรนะ ของ บางทีเขาก็เรียกกริ่งสามหน้าครับ เขาก็เรียกกริ่งสามหน้า บางคนก็เรียกในยุคโบราณก็เรียกกริ่งสามทิศนะครับ นี่ ก็เรียกแบบนั้นก็มี แต่ที่ไปเห็นนะเห็นข้อมูลที่พอจะไปสืบไปนั้นได้สำหรับ ที่มีการสร้างในอดีตนะครับมันก็จะมีกิ่งประวเรศสามเกลอนะครับ ของวัดบวรนิเวศวรวิหารนะครับ นะ วัดบวรนิเวศก็ทำกันอยู่แต่ไม่ค่อยได้นั่นเข้ามาหรอกน่า จะไม่ค่อย เยอะมั้งเนาะ ครับในพระเหล่านี้นะแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นที่วัดสุทัศน์ครับ ในช่วงยุคของสังฆราชแพรโน่นเลยนะครับ 2482 โน่นเลยนะครับ มีบันทึกที่เขาอ้างเอ่ยถึงว่าก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ของช่างครับ นี่เพื่อนดูหน้าดูไปด้วยนะ ดูผมเมาส์มอยไปด้วยนะครับ <laughs> ฟังไปด้วยดูไปด้วยนะ ผมก็ดีใจนะบางคนก็บอกว่าเวลาขับรถขับลาเนี่ยก็เปิดดูบางทีมันก็จะมี Wi-Fi ไงครับมันก็จะมีจอดูเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ก็อยู่เป็นให้เป็นเพื่อนด้วยนะเดินทางครับ แต่ก็ระมัดระวังนะก็ขอให้ปลอดภัยบารมีหลวงปู่คุ้มครอง เนี่ยครับดูหน้านะนี่ครับความร้อนมีผลนะครับแล้วก็หุ่นเทียนมีผล นี่เลยนะครับ ก็เป็นความจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของ ช่างครับช่างที่เขาแกะหุ่นครับ เนี่ยช่างที่เขาแกะหุ่นเทียนนะครับเขาก็จะแกะไปเขาก็เอาสามเทียน3องค์นะครับมาประกบติดกันอย่างนี้นะครับติดกัน3ด้านติดกัน3ด้านในลักษณะนี้ นะครับ ติดเข้าไปนะครับพอเป็นองค์แล้วก็ติด เข้าไปหันหลังเข้ากันหากันแบบนี้ นี่นะ เนี่ยเขาก็ทำแบบนี้เขา ในบันทึกเขาบอกว่ามันเป็นจินตนาการถึงช่อถึงยอดนะยอดบายสีครับ ยอดของบายสีนะบายสีสู่ขวัญนะครับ เป็นยอดส่วนสูงสุดส่วนยอดสุดนะเป็น พระเป็นองค์เอกนะครับ จินตนาการเขาจะไปอย่างนั้นให้เป็นพระองค์เอกเป็นยอดสุดของบายสีนะครับ จึงมีชื่อเรียก อยู่เหมือนกันว่าเป็นพระยอดช่อ นี่นะครับพระยอดช่อนะครับ อันนี้ดูคาบนะครับ นี่คาบเบ้าดินนะ ที่ผมบอกว่าล้างในของกิ่งชินบัญชรเป็นลายองค์นะที่บอกเขาว่าล้างออกเขาก็หลังจากที่ เป็นช่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำหุ่นเทียนเรียบร้อยนะครับเป็นกิ่งก้านกิ่งช่อเล็กช่อใหญ่อะไรก็ตามนะครับแล้วก็ ฉีด ด้วยโลหะเข้าไปอะไรพวกนี้นะครับเขาจะมีเบ้านะครับเป็นเบ้านี่ครับเป็นเบ้าดินนะครับเป็นเบ้าดินนะครับเพื่อเป็นชนวนความร้อนนะ ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาปลุกเสกทั้งช่อนะทำการล้างเป่าน้ำล้างน้ำอะไรออกก็จะเหลือแต่ องค์แล้วก็ เอาไปทั้งช่อแล้วก็ให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกในส่วนของช่อเนาะให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกทั้งช่อนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาตัดทีละองค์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 ออกไปประกอบจะเป็นกิ่งอุดจะเป็นอุดผงอุด ผงพายจะเป็นอุด ก้นเงินก้นทองก้นทองแดงอะไรก็ว่ากันไปนะครับในส่วนนั้นนะครับ คราวนี้อันนี้เป็นกริ่งสามเกลอครับเอามาให้ชมอีกนี่เราก็จะแลเห็นเป็นเบ้าของดินนะครับของดีนะครับเอาไว้อย่างนี้แหละของดีครับผ่านพิธีแล้ว ครับ ชมไปเรื่อยๆครับ เอามาให้ดูผมก็ไม่ได้ไปติดตามขนาดนั้นหรอกว่าเขามีขายอะไรอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ไปดูเนาะ แต่ก็ปรากฏว่ามันมีที่ Shopee ว่าอย่างนั้นนะเขาก็เอามาให้ดูผมดูแล้วโอ้ยร้องจากเลยนะครับโอ้ยแบบนี้ก็มาเนาะมันเป็นสามเกลอแบบนี้แหละครับสามองค์ แต่ผมไม่ได้ถ่ายภาพเอาไว้ นะเป็นสามองค์ติดกันแบบนี้แล้วก็มาดูเอ๊ะมันดูคล้ายๆเขาก็ล้อพิมพ์ของหลวงปู่ทิมมาแต่มันคนละเรื่องเลยนะครับ อะไรต่างๆมวยผมเอ่ยหน้าตาดูคิ้วดู ปากดูอะไรต่างๆทั้งหมดดูแขนดูสังวานดูทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่เลยนะครับมันยังห่างฝีมือห่างอยู่แต่ถ้า คนที่บอกว่าเป็นของหลวงปู่ทิมนี่ก็น่าจะโดนนะผมว่านะ อันนี้ผมให้ดูไกลๆก่อนให้ดูชมไปไกลๆก่อน นะครับชมไปไกลๆก่อน ตัวนี้นะครับเมื่อคลิปที่แล้วผมยังพูดอยู่เลยนะครับว่าเขาแบบหุ่นเทียนก็น่าคิดนะครับนี่ไหมครับข้างนี้มัน จะสั้นมันจะ อะไรนะลึกกว่า ตัวนี้จะมีพื้นที่เหลือเยอะกว่ามันจะเฉียงๆแบบนี้ก็ยังมาปรากฏอยู่ในสามเกลออยู่นะทั้ง3ด้านเลยนะเดี๋ยวดูกันใหม่ ครับ นี่ไง <laughs> มันยังมีฝั่งที่สูงอยู่นะเพื่อนนะครับผม นี่ฝั่งนี้ครับก็ มันเป็นยังไงอ่ะ เป็นลักษณะแบบไหนก็ใครมีภูมิรู้โอ้นี่เท่าเดียวก็ลองแชร์ความรู้ประสบการณ์กันมาบ้างก็ดีนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงดูแต่ละองค์นะครับดูคาบนะครับแต่ละองค์อันนี้เป็นหล่อเก่าหล่อแน่นอนนะครับโบราณแน่นอนนะครับ ของวัดสุทัศน์ที่เขาทำนะสังฆราชแพรในยุคนั้นนะที่ครูบาอาจารย์ท่านไปขอทำ นะก็ สิ่งที่พอที่จะ เอามาอีกอันหนึ่งผมเชื่ออย่างนั้นนะครับว่า ช่วง 2482 ของหลวงปู่ทิมท่านไปได้เห็นได้แบบอย่างที่มีตำราบอกว่าท่านไปร่ำเรียนกับครูบาอาจารย์อยู่แล้ว ทุกพื้นที่ท่านได้ยินข่าวที่ไหนท่านก็จะไป เรียนเสร็จแล้วมันก็จะได้ทั้งพิมพ์พระมาด้วยทั้งได้พระมาด้วยทั้งอะไรต่างๆท่านก็จะเอาวิชาติดตัวมามันมีบันทึกชัดเจนอยู่ตรงนั้น นะครับทีนี้ในการทำพระ สามหน้าเนี่ย นะสามหน้าสามทิศนี่ของวัดสุทัศน์เนี่ยเขาดูมวลสารนะครับมวลสารเขาก็จะมี เขาใช้คำว่าทองลำอู นะเป็นทองลำอูหรือเป็นทองเหลืองซึ่งต้องไปสั่งจากต่างประเทศเข้ามานะในยุคนั้นนะครับในยุคนั้นนะครับ นะไปสั่งจากต่างประเทศเข้ามาทำ แล้วก็เอามาผสมกับพวกที่เป็นเงินตรานะครับเงินตราพวกยันพวกเงินเหรียญนะครับเงินสตางค์นะครับในยุค นั้นนะเนาะครับ ผมก็มาย้อนมาดู ของหลวงปู่ทิมนี่แหละทีนี้ครับ ดูมวลสารเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับมวลสารเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นทองแดง 100% เป็นทองเหลืองทองดอกบัวเป็นกินโน่นนี่นั่นนวะอะไรอย่างนี้นะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมดูแล้วนะครับเพราะว่าดู มวลสารมันออกไปหลายๆทิศหลายทางเหลือเกินนะครับทั้งที่เป็นวาระการสร้างนี่ครับผมเนี่ยทั้งหมดเลยกองอยู่เนี่ย ผมให้ดูอยู่ในหลายองค์แล้วนี่นะแต่ผมซูมมาใกล้ๆให้เห็นให้เพื่อนเห็นครับผม เนี่ยให้ดูอยู่เนี่ยหลายองค์แล้วหลายองค์แล้วครับ อ่ะ ดูต่อครับดูต่อดูต่อดูต่อ นี่นะครับ กิ่งชินบัญชร นี่ครับ ทำไมเป็นเบอร์อย่างนั้นล่ะครับผมเอาชัดสิ นี่นะ หล่อตันหล่อโบราณครับกิ่งชินบัญชรสามเกลอครับ เอามาให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ผมฟันธงว่าเพื่อนๆเก็บเลยนะครับเจอแบบนี้เก็บเลยนะครับเพราะอะไรครับ เพราะมันก็จะมีกิ่งสามเกลอที่ยุคหลังๆต่อจากนี้มันก็จะเป็นยุคที่เป็นยุคเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็มายุค15ผมก็พอ ไอ้นั่นอยู่พอจะมีบ้างนี่เราพอได้ เทียบเคียงกันนะครับแต่อันนี้ผมเอายุคต้นให้เห็นก่อนยุคแรกๆก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็น เป็นได้รับอิทธิพลก็ดีเนาะได้รับรูปแบบได้รับอะไรมาต่างๆก็มาทำเป็นสามเกลอ หุ่นเทียน3องค์หันหลังชนกันโดยมีความเชื่อว่ามันจะเป็นยอดของบายศรี นะครับแล้วก็เป็นพระองค์เอกครับนี่นะ ก็ถือว่าเป็นที่สุดนะครับ แล้วก็ ในยุคนั้นเขาก็จะมีของวัดสุทัศน์เนี่ยเขาก็จะไปทำไม่ใช่หน้านี้นะครับเขาจะทำเป็นหน้าเอกลักษณ์ของเขาแต่ส่วนใหญ่สมัยนั้นเขาจะ ได้รับอิทธิพลมาจากจีนเนาะไม่ใช่สิจากอินเดียครับเขาก็จะเรียกว่าหน้าอินเดียครับ ในศิลปะของเขาเนาะ ทางอินเดียเขาจะเรียกอย่างนั้นนะครับณปัจจุบันนี้มันแพงแล้วมันหาไม่ได้แล้วล่ะครับผม เขาจึงบอกว่าบันทึกบอกว่านอกจากคนที่มีบุญบารมีเท่านั้นที่จะได้ครอบครองและพระชุดนี้ผมเชื่อว่าในอนาคตการเบื้องข้างหน้าโน้นนะเราไม่รู้หรอกเนาะนะกี่ 40-50 ปีหรือ100 ปีนะคลิปนี้ก็อาจจะคงอยู่เป็นประโยชน์กับลูกกับหลานนะครับก็สาธุอนุโมทนา นะครับผมก็เชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่จะต้องตามกันหายากแน่นอนนะครับสำหรับกิ่งชุดนี้ ก็ไม่รู้ว่าในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะสอบถามไป ทางแปดริ้วเอยสระแก้วเอยจันทบุรีนะปราจีนบุรีทางนี้ นะครับสัตหีบระยองชลบุรีเนี่ยนะพัทยาทางโน้นนะครับ เขาจะเป็น พื้นที่ มันจะเป็นแบบไหนบ้างกิ่งช่วงนี้มันยังอยู่หรือเปล่าหรือหายไปหมดแล้วหรือยังไงเนาะ ครับ นี่ครับอุตส่าห์ กว่าจะได้มาก็เลือดตาแทบกระเด็นแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะไปเอามาง่ายๆนะเพื่อนๆนะมันมีเรื่องเล่าเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับมงคลแต่ละอันแต่ละอย่าง ครับ ซึ่งก็เกิดอัศจรรย์ในหลายๆมิติครับผม ถ้า เมาส์มอยไปเยอะเขาก็ว่าจะเป็นบ้าเป็นบอไปเนาะ <laughs> นี่เลยนะครับเอา ทีนี้จะมาดูกันสักหน่อยนะครับลงกล้องไปสักหน่อยนะครับทีนี้คราวนี้เพื่อนก็ดูเนื้อไปด้วยนะ มันดูเนื้อไปด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อเบื้องต้นเนี่ย ในสมัยก่อนเขาบอกว่าใช้ทองลำอูหรือทองเหลืองแล้วก็สั่งซื้อจากต่างประเทศแล้วก็มาผสมกับเงินต่างๆของหลวงปู่ทิมเนี่ยผมมาดูนะครับมันน่าจะเป็นโลหะเก่าๆนะครับ แล้วก็จะมีการหลอมกัน ผสมมวลสารกันไปตามธรรมชาตินะครับผมอาจจะมีเป็นพวกเหรียญ สตางค์เหรียญเงินด้วงเงินยวงหรืออะไรต่างๆนะครับนี่นะ เพื่อนดูนะ แต่ละอันนะมันออกไป ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าแก่เงินแก่ทองแก่หน้าแก่ทองแดงอะไรเงี้ยครับเพราะมันจะออกให้ค่าของโลหะที่มันมีเยอะ ขนาดอยู่ในอันเดียวกันมันก็ยังนั่นอยู่นะมันแปลกนะครับโดนอากาศโดนอะไรต่างๆ เนี่ยครับผมมัน จะเป็นทองเหลืองก็ไม่ใช่จะเป็นทองแดงจ๋าก็ไม่ใช่จะเป็น นวโลหะมันก็ไม่ใช่อีกนะครับเนี่ย ดูก้นบางทีก็เป็นแดงๆครับนี่ดูก้นก็เป็นแดงๆบางทีก็เป็นเหลืองๆนะ นี่ นะ เอา ให้ดูไปหนึ่งองค์แล้วเอาทีนี้ซูมอีกองค์ต่อไปดูหน้าตาท่านครับ ยิ้มสวยครับ ตามซอก ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม ไม่ได้ปัด ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเก็บไว้อย่างนี้ครับเก็บไว้อย่างนี้แล้วก็มันก็จะมีจานด้วยนะ เพื่อนๆครับผมมันมีจานด้วยนะครับเป็นจาน บางๆถ้าจานบางๆก็ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของหลวงปู่ ถ้าจานหนักๆมันจะมียุคหนึ่งที่เขาบันทึกไว้นะมันจะเป็นเครื่องครับใช้เครื่องจานครับ แต่ใช่ว่าจะจานตลอดจานทุกอย่างนะครับไม่ใช่นะครับก็จะเป็นวาระที่ ลูกศิษย์ลูกหาน่าจะขอเมตตาเนาะแล้วก็ลูกศิษย์เองนั่นแหละครับเป็นผู้จานแล้วก็ไปให้หลวงปู่ท่าน อธิษฐานอีกทีหนึ่งฐานจิตอีกทีหนึ่งดูหน้าตาครับ ที่เขาเอามาให้ดูเมื่อเช้ามันก็ไม่เป็นแบบนี้ครับ มันดูไม่มีอะไรแล้วครับมันสื่อถึงจิตถึงใจไม่ได้นะครับอย่างนี้อันนี้เราดูมันอิ่มครับ นี่ครับดูอุณหภูมิความร้อนนะครับนี่เห็นไหมครับมันก็บอกไปได้หลายอย่างเห็นไหมครับนี่ข้าง ใต้คอครับท่านอันนี้เป็นเบ้าดินยังคงเหลืออยู่ ครับ นะ หลายคนก็มาฟันธงแล้วก็ยังมี นั้นเขายังไม่นั้นก็ไม่เป็นไรครับ สุดแล้วครับดูเนื้อดูมวลสารสุดแล้วครับดูความเก่าแก่ นี่นะ ส่วนที่มัน มองเห็นผิวเนี่ยก็คงจะเป็นส่วนนอกเนาะ เวลาเรามือจับอย่างนี้แหละมือจับมือลูบไป พลิกไปมันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะโดน นะครับก็จะเลยแลเห็นเป็นแบบนี้ นี่นะ เอาเพิ่มความเร็วไปอีกนิดนึง เอาดูองค์ที่มันแปลกๆนี่ครับมี เบ้าดิน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับผมทุกท่านใครมีเอามาโชว์ลงในเพจหน่อยนะครับถ่ายลงมาหน่อยถ่ายมาหน่อยครับถ่ายมาหน่อย หรือจะมาทักมาทายอะไรก็ดีครับ ผมจะพยายามใช้คำที่ไม่ไปกระทบกับ ผู้ใดนะ ในการที่จะนั่น เช่นเวลาถามมาก็เก๊แท้ก็จะไม่พูดตรงนั้นนะครับ ว่าดีไม่ดีก็ มีโอ ว่ากันไปนะครับผม แต่ถ้าเป็นของ คุ้นเคยกันก็บอกกันได้อยู่ บางทีมันก็ เจ้าตัวเขาอาจจะรับไม่ได้อะไรอย่างนี้นะเราก็หลีกเลี่ยงคำนั้น ดูนะครับความร้อนครับมันทำให้ หุ่นนะครับก็อาจจะมี หลอมละลายไปไหม้ไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ กริ่งสามเกลอชินบัญชรสามเกลอ คาบอะไรต่างๆก็ยังเหลืออยู่นี่จานครับ ผมแลดูแล้วนะครับจานแทบ ทุกองค์มีทุกองค์เป็นยันห้า แต่ผมก็มีองค์ที่ไม่จานอยู่แหละแต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นจานนี่ก็จานครับเป็นลักษณะยันห้านะครับผม เป็นยันห้าเป็นยันห้า เป็นลักษณะยันห้าครับ นี่ ดูครับดู ไม่แน่นะครับเดี๋ยวจะเอามาแบ่งปัน เป็นประธานเทพระประธานนะเนี่ยวัดป่าดอนลำเนี่ยชุดเนี้ย ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับเพื่อนๆอยากได้ลองทักมานะครับผม ไม่แน่นะครับเผื่อใจอ่อนแบ่งปันนะครับตัวนี้ผมยังเก็บอยู่นะครับชุดนี้นะ ยังไม่ได้ อะไรไปที่ไหนนะครับ โอ้ยดู มันก็จะมีชุดนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือจะเป็นชุดกิ่งเนื้อเมฆพัดครับที่เป็น ชินบัญชรนาคปกครับที่ผมยังไม่ได้แบ่งเลยครับไม่ได้แบ่งเท่าไหร่เลยนะครับผมเพราะ ก็ยังนั่นอยู่ครับ มีให้หลวงพ่อที่อยู่ทางเพชรบูรณ์ไป กราบนมัสการไปถึงหลวงพ่อด้วยนะครับผม เบอร์ของหลวงพ่อแล้วก็ไลน์มันหายครับหลวงพ่อ มันตั้งแต่เปลี่ยนโทรศัพท์เลยนะครับ น้อมกราบนมัสการระลึกถึงหลวงพ่อนะครับ ท่านเมตตามากๆนะครับมีโอกาสผมต้องมีโอกาสแหละ ทางเพชรบูรณ์ครับท่านก็มาเมตตาที่นี่ สาธุสาธุ ดูต่อไป ดูสภาพนะครับ เห็นไหมครับเนื้อเขาจะออกเหลืองๆออกแดงๆ เป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับถ้ามี ทองลำอูหรือทองเหลืองมาเป็นหลักแล้วก็มีอันอื่นหรือทองแดงเป็นหลักมันก็จะออกมาแบบนี้เหมือนกันไม่แน่นะครับท่านอาจจะ หลายๆมวลสารผสมรวมๆกันไปก็ได้นะครับมันไม่มีตายตัวนะในยุคนั้นนะ อันนี้มีแต่งครับนี่เห็นไหมครับแขนอันนี้มีแต่งให้เห็นแต่งด้วยดิเห็นไหมอาจจะล้นมานะก็แต่งครับนี่ แสดงให้เห็นถึง วิธีการมันก็เป็นแบบนี้เป็น หลักการของเขาเนาะช่างครับ25 นาทีเอาว่ากันไปโอ้ยนี่ดูนะครับความเป็นธรรมชาติ โดยส่วนตัวของแอดมินก็ชอบแบบนี้นะครับไม่ได้ไปติดกับ ความสวยงามเท่าไหร่นะครับเราพุทธคุณนะนี่ดูได้งามงามมากนะครับผม วาระการสร้างมันก็มีหลายวาระ นะครับผมก็ตามนั้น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  หน้าก็จะหน้าต่างไปโค้ดเอ่ยอะไรเอ่ยครับว่ากันไปเนาะ ดูให้ฉ่ำใจไปเลยนะครับผมนี่นะ เนื้อโทนพวกนี้นะครับ เอา ก็ยังมีอีกหลายองค์ยังไม่หมดเลยอีกสักองค์หนึ่งเนาะเดี๋ยวมันมี องค์ที่เขานั่นไหม องค์ที่เป็นคาบอันนี้ก็มีคาบทั่วไป หน้าตา นี่ครับ เป็นเบ้าที่ติดคาบที่ติด เดิมๆครับผม สวยคมชัด นี่ครับงดงาม เห็นอย่างนี้เนี่ยมันได้ความรู้สึกเนาะผมว่านะส่วนตัวของผมนะส่วนตัวของแอดมินนะ เพื่อนๆเห็นประการใดว่ามานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาไอ้นั้นนะครับคลิปหน้าจะ คลิปหน้าจะอะไรนะ คลิปหน้าจะ เอาเนื้ออื่นมาให้ดู เราจะได้เห็นหลายๆอย่างหลายๆมิติอีกนะครับ นี่เป็นเนื้อจะออกทองเหลืองทองแดงครับผมก็ไม่ฟันธงละ นะมันจะออกทองเหลืองทองแดงเป็นเนื้อโลหะผสมก็แล้วกันนะครับก้นจานเกือบ ทั้งหมดนะครับ อุณหภูมิก็อาจจะทำให้อันนี้มี หลอมทะลุบ้าง ก้นเต็มบ้าง นะครับแล้วแต่จังหวะนะครับทุกองค์หน้าตาสวยงามนะครับผม แล้วก็ยังเก็บไว้เดิมๆอย่างดีนะ ในชุดนี้ก็ เดี๋ยวไม่เอาขึ้นมาหมดหรอกเอาประมาณนี้ก่อนนะครับที่เก็บไว้นะครับ วันนี้ถือโอกาสมันเป็นจังหวะอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาเอามาให้ดูแล้วก็ผมว่าเอ๊ะน่าจะเอาลงไว้สักหน่อยเดี๋ยว เผื่อเพื่อนๆไปเห็นตรงนั้นเดี๋ยวมีภาพนะผมจะส่งภาพให้ดูนะในอาจจะ ครับนะมีวิธีการหาหนทางเนาะว่าแบบนี้นะ หรือใครมีรูปภาพก็ส่งมาก็ดีนะครับเขาบอกว่าเขาไปหาทาง อะไรอะ Lazada กับ Shopee หรือในเพจไหนก็ไม่รู้แหละ เอาไปได้มาสำหรับกริ่งสามเกลอก็เลยมาทักมาถามกันก็เลยเป็นเหตุให้นำกริ่งวันนี้มาให้ ชมกันนะครับ แล้วในคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเอาเนื้ออื่นมาในสามเกลอนี่แหละนะครับ ให้มันต่อเนื่องกับเรื่องราวของกริ่งต่างๆ มันจะได้เชื่อมยุคปฏิปต่อกันไปเนาะ ก็ต้นแบบก็น่าจะมาจากทางวัดสุทัศน์แหละ นะครับ สุทัศน์ในช่วงยุคของสังฆราชแพรเลยนะครับ 2482 หลวงปู่ทิมท่านก็น่าจะมานี่ครับโลหะในสองกริ่งเนี่ยก็จะบันทึกก็จะเป็น 2508 10 โลหะนะครับ 1012 มาเรื่อยๆนะครับเล่นแร่แปรธาตุ13 แล้วก็สุดท้ายเป็น 115 เนี่ยกิ่งสามเกลอเนี่ย15 ก็มีนะครับผมเขาจะเริ่มมีโค้ดของเขาเนี่ยมันก็จะมีนะครับ เดี๋ยวเอามาเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวก็น่าจะลงพรุ่งนี้แหละ ผมทำคลิป วันพุธนะครับ เดี๋ยวก็จะลงวันพฤหัสเนาะ โอเคตามนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันหน่อยนะครับ แล้วก็ใครอันนี้ไม่แน่เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีหลายคนที่จะสอบถามมาไหมนะสำหรับอันนี้นะครับ ถ้าเผื่ออยากจะได้เนาะ ในชุดไปร่วมประธานเทพระประธานหล่อพระประธานกันนะครับ ก็ดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจอ่อนอาจจะแบ่งปันกันนะครับ ก็ เดี๋ยวคุณแผน15ที่ถามมาก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวว่ากันครับมีเวลาเยอะแยะเนาะ ครับบุญรักษาทุกท่านทุกคนครับ บุญรักษาครับเดินทางปลอดภัยเฮงๆปังๆเหมือนเช่นเคยบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองดูแลปกปักรักษานะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสะออนอุดร TV ขอบพระคุณมากมายสวัสดีครับ